ไม่เห็นธรรม ไม่ศรัทธา อันนี้ก็จะเป็นอีก หัวข้อเนี่ยที่ขึ้นมาบางทีอาจดูว่ามันไม่สอดคล้องกันกับ EP ที่ผ่านมา ถ้าใครติดตามหลวงพ่อเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันสอดคล้องกันแต่เพียงแต่ว่า เราเอาความเห็น หรือว่าเอาไอ้ ความคิดเห็นเชิงการตลาดเนี่ยมาขึ้นนะเพื่อที่จะให้เห็นความสอดคล้องกันนะ ความสอดคล้องของธรรมะพระพุทธเจ้าก็คือ มันเหมือนกับจักรวาลนะมันเหมือนกับจักรวาล ธรรมะ ถ้าหากว่าเราเข้าใจตรงไหน หรือเราเห็นธรรมตรงไหนเนี่ย มันจะลิงก์ไปหากันหมดเลยอย่างเช่นนี่นะไอ้ตัวอิทธิบาทสี่เนี่ยฉันทะ กับไอ้อินทรีย์ห้าพละห้าเนี่ยนะมันจะเป็นตัวมาเขาเรียกว่ามา matching กันถ้าเป็นภาษา กีฬาเขาเรียกว่าจะเป็นแท็กติกนะคือการเอา เรื่องเอาเทคนิคหลายเทคนิคหรือว่าเอาหัวข้อธรรมหลายๆองค์ธรรมเนี่ยมา matching กันก็เรียกว่าพระพุทธเจ้าเรียกว่าโพธิปักขยธรรม37ในไอ้บาลีเนี่ยนะพระพุทธเจ้าจะว่าเราไม่รู้ละแต่ว่าในบาลีเขาว่าไว้อะคือโพธิปักขยธรรม37เนี่ย มันมีทั้งหมด7หมวดใช่ไหมที่เราให้ฟังมีทั้งหมด7หมวด มี สติปัฏฐาน4สมปัฏฐาน4อินทรีย์5อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7และอริยมรรคมีองค์8รวมกันแล้วเป็น7หมวด เนี่ยแต่ว่า ถ้าหากว่าเราไปปฏิบัติไปเนี่ย สิ่งที่จะเห็นเนี่ยคือเห็นแกนของมันก็คือแกนตัวแกนของมันคือ อินทรีย์5พละ5ส่วนการที่จะมาแยกทำใครมาทำสติปัฏฐาน4มาอันนั้นมันเป็นองค์ย่อยนะ คุณก็สามารถจะทำเรื่องของสติปัฏฐาน4ได้อย่างเช่นหลวงพ่อบอกว่าสติปัฏฐาน4หลวงพ่อใช้คำว่าจริต <laughs> จริตนี่คือตัวที่มันเป็น ที่คุณจะใช้กรรมฐานน่ะกรรมฐานคือตัวไหนก็แล้วแต่ใน40กรรมฐานน่ะที่มีอยู่ในบาลีเนี่ย ก็สามารถจะทำได้หมดคุณชอบอันไหนไม่ใช่คุณชอบอะไร คือคุณทำแล้วอันไหนเนี่ยมันชอบที่จะเกิด <laughs> คำว่าชอบของในบาลีเนี่ยในสำนวนไทยเนี่ยเรียกว่าคือมันเกิดมาบ่อย ไอ้ที่เกิดบ่อยๆเนี่ยคือมันมีกำลังเนี่ย ส่วนไอ้ที่มันเกิดแล้วมันชัดเจนนะมันแจ้งมันเห็นชัดนะวิปัสสนานี่คือการเห็นแจ้งคือการเห็นชัด อันนี้ก็คือตัวอินทรีย์ เนี่ยอินทรีย์5พละ5นะซึ่งเป็นตัวแกนคืออินทรีย์5คือเห็นมันชัดเจน พละ5คือเห็นบ่อยๆ เนี่ยความหมายมันเป็นอย่างนี้นะอันนี้คือในทางปฏิบัตินะส่วนใครจะเอาไปแปลตามบาลีเอามาจากพระไตรปิฎกหรือมาจากการเรียนบาลีไปประโยค7ประโยค8อะไรก็เรื่องของเขาอันนั้นนะคุณจะไปเชื่อไปทำอย่างนั้นก็ไปทำได้นะแต่ว่า